มาได้ไงอ่ะ แม่มาได้ไงน่ะ
สบายดียามแลงพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC เพื่อทุกคน เมื่อนี้อัปเดต อัปเดต อัปเดตครอบครัว สาว แพงเห็นยังน้อยามแลงๆมาส่องประเทศอีหลากำลังดังไผ่ขมุกขมุย โอ้ลาวหนึ่งเขาอีหลาสบายดีปะลุงนะแม่ลูก
สบายดีป่ะสบายดีป่ะลุง
อีหลาเห็ดยัง
หนึ่งข่าว
หนึ่งเขา
ติดอยู่บนไฟ
ปลาเฮ้ย
มันปุ้ย
ปุ้ย
ทุบเป็นทุบ
อีหลาคือบ่เก็บถ่านเขาอันขุไว้เรากำลังดังไฟข้างหมู่หนึ่งป้าโถคือใส่น้ำลายป้าเฮ้ยถ่านกระจนสวดเฮ้ยอีหลาก็ใส่ถ่านลายทะลุกระเปืองแล้วแนวนี้ ถ่านหายากเด้อคู่มือนี่เด้ออย่าใส่ลายเด้อผู้ปอจนสวด ขีบออกก่อนพี่น้องมันตั้งหม้อหนึ่งจะสิบ่ได้อีหลาใส่ลายโพดอีหลาอย่าใส่ลายโพดติมันตั้งหม้อหนึ่งจนบ่ได้คือบ่เอาแนวห้องก้นหวดนะ ความออกกระซ้ำน้ำนะโอ้ยทางก้นมันกระล่างไงลูกน้ำสไลด์นะทางก้นมันนั่นก้นกระซ้ำนั่นเออเพิ่นล้างถ้วยบากหลายหนึ่งอีหลาล้างผู้เดียวบ่เออเอาห้องจังสั่นแหละอีหลาก็คอยเสอะที่มึงดูนะเข่าเหี่ยบักลายหนึ่งคอยเสอะลูกเจ้าน่ะเข่าเหี่ยแล้วไก่มาวนได้อ เอาน้ำหวดอีก โอเค อีหล่าคือเฮ็ดก้อนใหญ่แท้ บีนี่ติแหละ
เดี๋ยวก็บีเลย เห็นแล้วก็บี
จกมาแล้วก็บีเลย เออ มันจั่งบ่ถมกัน เฮ็ดดีๆ เล็มดีๆ อย่าเฮ็ดอันเหี่ยติล่ะ แล้วติบข้าวก็คันเฮาเล็มบ่อันนั้นก็ไปเอาบ่วงมาขูดกอดๆ มันก็สะอาดบัดนี้ เรียบร้อย กวาดใบไม้ขีดหยังอะนะ กวาดใบไม้ขีดหยังอะนะ ขีดหยังอะนะ เบิ่งจะคือคนขีด ขีดหยังวะ ฮะ บ่ซะ พ่อแซวคิดฮอดผู้บ่าวว่าซะ บ่ หมาเมกากะตาบอดแหละ โอ้ย อีตนหมาเด้พี่น้องเอ้ย จักอยู่ไสเลย ไปไสเลยลอย ไปไสเลย เฮ็ดหยังเขาเป็นอาหารบ่ลอย ตาเบื้องอันเป็นน้ำลังแห้งกะมื่นบ่ได้บัดนี้เฮ้ย คือสีลมๆ อีกแหละ ยามแลง แสงแดดพี่น้อง ค่อยค่ำลงแล้ว แสงแดดส่องใบตาล เหลืองอร่าม เสียงสโนว์ว่าวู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 อยู่
อันคันเฮ็ดให้หมู่นะเฮ็ดได้อันนี้นะ ตัวเองนี่โอ้ยกินอะไรก็ได้ สนใจ
สบายดียามค่ำ
ปานวลจนว่าขี้ถี่ตัวเอง
ยามค่ำยามคืนพี่น้องเอ้ย
คนพี่จ้างขี้ถี่ตัวเองว่าซะ
พากันมานี่นะมาพากันมากินก๋วยเตี๋ยวสามัคค
มีแต่อยากให้หมู่กินห่วงแต่หมู่ สบายดี
ี
พาลูกแค่
ป้าดำ <laughs>
พี่น้อง
ถือกระตาจ้องป้าดำสิเมื่ออะไรพี่น้อง
เพราะว่าคำภาษาบ้านๆ ปานวลเพิ่นบ่เมาน่ะขี้ถี่ตัวเองห่วงแต่ปากหมู่
มันสะแพงอะไรพี่น้อง
ห่วงแต่ว่าน้องห่วงลูกห่วงหลานอยากลูกหลานบ่ได้กิน
มันสะแพงหากป้าเมาน่ะสิเฮ็ดไปให้อันเฮ็ดหวานไปให้ไผกินก็บ่ฮู้
ไปให้หมู่กิน
พี่น้องเอ้ยเราเบิ่งเราส้มเด้อจักเราสิเอาไปให้ไผกินสาวแพงน่ะลงเพจประกาศขาย
บ่ได้คำได้ขาย
บ่ได้ขายดอกนี่บ่ได้เงินพอกีบ
เอาไปแจกดีกว่า
มาปาดเอามันสาวแพงสิไปเฮ็ดหวานจักสิไปให้ไผกิน
เอาไปแจกดีกว่าเสียมานั่งให้มันเหี่ยวให้ยัง
ปาดโธ่
เสียของ
2 ปีบ่ได้ปลูกนี่
2 ปีเอาไปแจกมือเดียวกัน
เมื่อก็ได้เด้อ
บ่ได้เงินพอกีบ
ปันอันนั้นแม่มาบวชเจ้าเราก็ลืมแล้วพากันเมื่อแล้ว
เออบ่ลืมดอกของกินค่ะ
ประดำเมื่อแหละแล้วว่าเราย้านผีอยู่ซะ
โอ้ยบอกให้ฝึกตัวเองว่าบ่ให้ยาก
จักอีหยังดอกเมื่อ
บ่เข้าท่า
คันกลางเว้นก็บ่มีเวลามาเล่นเนาะเฮ็ดเวียกรวม
คันกลางคืนก็ยังผ้าอยู่ลูกน้อยก็บ่มี เพราะว่าย่าน
<laughs> ไปส่งเล่า
บ่อันนี้มันเป็นครั้งแรกจักว่ามันอีหยังหัวเหลือง สิลองเฮ็ดเบิ่ง
โอ้คาดว่าสิไปส่งสิดังอีกว่าซะ ไปส่งวิทย์แต่เฮือนพอเพจนี่ละว่า <laughs> แม่ป้าเมา หับปากแล้วนะแม่
ยะ มันย่านในเฮือนผู้เพชรนี่เอ้ยมานะแม่ค่ะ
เอ้า
บัดเทือนเจแต้วอีกแหละ
ลาม ไปหอดนนสูงเลย
จากนั้นมึงก็ล่ามไปฮอดกันบ้านยี่เขียวอีก
บ่ย่านเจ้าสิกล้าข่าวบ่ในโรงเรียนน่ะ เออ
โอ้ยไฟหุ่งอยู่โซล่าเซลล์ เสียคง แล้วนะ
เจ้าสิไปส่งแล้วบ่อ้าว
บ่หาละเมื่อรูดสอ ปอกมันไม่เมื่อยไปยังเสียไปส่ง
อ้าวก็ยังหาอยู่เล่นเธอว่ะ
เมื่อซะเมื่อซะ มีขอแลกเปลี่ยนอีก
อืม
โคตรปูเลยเนาะ แค่ว่ามันยังบ่เคยเห็นให้เปลือกบางๆอยากลองเฮ็ดเบิ่งมันอร่อยปานใดเด่น
จังว่ามันอีหยังของอัน เคยถามแล้วว่าเอามานำแม่เล่าแล้วว่า
เออเอาพันธุ์มาแต่บรรณาจารย์
อันพันธุ์เฮาเคยเฮ็ดน่ะมีแต่สีแหล่เนาะเอื้อย
สีเหล่
สิแหละ
อัน
เออสีเหล่นะ
นี้บัดสีเหลืองสาวแพงก็เลยว่ามันแม่นบ่มันบ่แม่น
สีจะคือมันพลังนี่อันนี้
บ่แม่นกอยบ่วะ
เฮ้ย
โอ้
เปลือกกระบางๆนะแค่
อืม
โอ้ยถ้ามันแซ่บนี่โห
โอ้ยเสียบ่เสียข่อยก็เอาแล้วข่อยผู้มักเปลือกมักมันเนาะ
เอาไปปลูก กินนำป้านวล
แบ่งให้ป้าดำเลย
โทษได้คือว่าหัวบักใหญ่เลย
แบ่งให้ป้าดำซีกหนึ่ง ป้านวล ป้านวลน่ะเพิ่นเอาส่ำกำปั้นนี่ เพิ่นเอาบ่หลาย
อันนี้สิเป็นคนเฮ็ดมันกับมันสาว แพง กะทิกับกะทิสาว แพง น้ำตาลนำบ่สาว แพง
บ่ น้ำตาลเจ้าซื้อ
บ่มีคน
เฮาออกทั้งมันออกทั้งกะทิ
บ่มีคนใจดีซื้อให้บ่น้ำตาลนี่ฮะ เฮ็ดก็เฮ็ดแหละ
เจ้าสิเฮ็ดไปให้ไผเอ้า
ไปเฮ็ดไปสู่พระเจ้าอันเทคานมื้ออื่น
ก็สิเอาไปเฮ็ดให้ เอาเห็ดหวานน่ะไปสู่เขากินอยู่โรงเรียนว่าซะพี่น้อง
บ่มีผู้ใจสปอร์ตนี่บ่ฮะ
เจ้าน่ะสปอร์ตเองโลด
มีแต่ปอดนะบ่ บ่ใจสปอร์ต <laughs> มีแต่ปอดหายใจนะบ่ บ่ใจสปอร์ตนะบ่ ผู้บ่าวผู้แพ้วกะ คนให้เงินน่ะส่วนหลายมีแต่เป็นผู้หญิงได๋ ผู้ชายน่ะบ่ได้
เจ้าก็เหมาะบ่งามโอ้จัง
ผู้ชายหั้นเด้ อ้ายแม็กทิว
แม็กทิว เจ้าผู้อ้ายใหญ่ใจดีนั่นแหละค่ะ บ่สูงมี พ่อตู้ก็จักหายไปไส ดีมีแฮงอยู่บ่ พ่อตู้ น้องเก็บก็หาย ว่ายังหลาย ได้ยินข่าวว่าถืกเลขอีกเด้อมื้อนี้
คู่งูอัดแดนน่ะนะ
อย่านิ่ง อย่านิ่งดูดายเด้อ น้องเก็บเด้อ เบิ่งแน่นี่ เบิ่งป้าเมาแน่นี่
เอื้อผัดยังว่าเพิ่นซอยตลอด
เออ
งานบุญ งานบุญอันกฐินบุญอันนั้นก็ซอย
เออ ทุกคนก็ให้อยู่ดีมีแฮง สะดวกก็ซอยนะ บ่สะดวกก็บ่เป็นหยัง น้องเอ้ย ทำบุญทำทานก็
เจ้าก็ขี้ฮ้ายท้ายเปแท้บ่ ส่ำน้ำตาลโลเดียวก็สิบ่มีเงิน
โอ้ย โลเดียวเบิ่งเถิงคอได้เนี่ย โล 40 บาท 100 นะน้ำตาล
คือสิเฮ็ดหลายแท้
อ้าว คันบ่หวานมันได้สิแซ่บ ได้สิเอิ้นว่าของหวาน มันก็แบบบ่มีล้างนะ ปอกแล้วจังล้าง
เออ ก็ปอกแล้วละจังล้าง ขอจบคลิปก่อนพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อ สบายดี
สาเขาหรือสาดิบสาดี สาผู้ชายเลี้ยง